หมอดุงหนิงนี่ก็เพิ่งมาเป็น staff ใหม่ อันนี้หมออะไรครับ
นัดครับ
หมอนัทนี่ครับ uh, what is your name? Richard. นะครับริชาร์ด
มารวยมารวยชื่อไทยสิ
นะครับ อ่าแล้วก็นี่หมออะไรครับ
โจ ชื่อโจครับ
อันนี้ในหัว
ขอพูดหน่อย
ไม่เดี๋ยวไม่วางไม่ ในหัวนี่
ให้ให้จับไม้หน่อยให้จับไม้หน่อยคนละสองเอ่อหนึ่ง
จำไปหน่อย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับปกติผมอยู่ที่นี่แหละแต่ไปไปไปนวดอยู่ที่ระนองเพราะที่ระนองมันมีคนไข้เยอะไม่ให้ผมกลับมาเลยกลับมาไม่ได้ปกติมาทำอาหารให้ทุกคอร์สที่อาจารย์จัดคอร์สที่นี่นะฮะทำอาหารเจนะครับแต่ผมก็
นาที นวดถนอมสุขภาพ
หมดเวลา
ติดตามพระอาจารย์ไปตลอดที่ไปจัดคอร์สที่ไหนผมก็ติดตามทำอาหารเจให้อาจารย์ตลอดว่าไม่ต้องคิดว่าอาจารย์จะไม่ได้กินอาหารเจผมจัดการให้เรียบร้อยเพียบพร้อมนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีโอกาสมาพักตรงนี้คือวันที่ยี่สิบหกนี้ผมต้องกลับไปแล้วทีนี้ผมมีโอกาสที่ว่ามาปลูกบุญสัมพันธ์กับทุกท่านถ้าคนที่มาคือแสดงว่ามีบุญสัมพันธ์กับผมนะครับครับสวัสดีครับ
ถ้าได้กิน
อังเปาอังเปา
ได้กินน้ำพริกออกเค็มๆก็มีบุญกับเรานะ
อันนี้ต้องขออังเปาครับเพราะเป็นในหัวเจ้าสัวแล้วนะครับก็ประวัติ เหมือนกับทุกท่านนี่ก็เขาเรียกว่า ผ่านชั่วโมงนวดมาเยอะนะครับแล้วก็พระอาจารย์ก็พาไปฝึกมาเยอะนะครับไม่ว่าจะไปข้ามไปถึงฝั่งพม่าบางคนก็ไปถึงได้ได้ไปถึงต่างประเทศไปอะไรต่างๆอย่างนี้ไปถึงรัสเซียมาแล้วพอดีกะจะฝากไว้ที่ยูเครนก็เลยหนีมาก่อน นะฮะก็บางทีไปนวดตามวัดนะครับเนี่ยฮะทีมพวกเรานี่ไปนวด ตามวัดต่างๆนะฮะเมื่อมีเทศกาลนะครับก็ เราจะจะนวดให้ฟรีแล้วแต่จะทำบุญบุญได้ก็ไปถวายวัดเป็นพระป่าไปนะครับ หรืออย่างบางทีพวกท่านนะครับจะจัดงานอะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกใช้ได้นะครับไม่ได้เรียกใช้นะครับไปร่วมงานกันได้นะครับพวกเราเอ่ออยู่ง่ายกินง่ายใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ง่ายกินง่าย
ครับขอให้เวลานอนก็ขอให้มีแอร์มีผ้ามุง มีฟูกเย็นๆอะไร
เวลากินต้องโอกระจู โอกระจูหรือว่า เลี้ยงแพ
กินง่ายครับขอให้อยู่มีภัตตาคารยกตัวอย่างโอ้กับจูอะไรอย่างเงี้ยนะ อยู่ง่าย นะครับก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวก็ถึงเวลาแล้วนะครับก็ทุกท่านนะครับเอ่อ เดี๋ยวจะมีการขึ้นมาสาธิตนะครับตอนสาธิตก็ดูไว้ก่อนนะครับแล้วก็ พยายามการจับคู่ ตัวใหญ่ก็ควรคู่กับตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กก็คู่ตัวเล็กนะครับ อย่าอย่าไม่ใช่ว่าเออเราสนิทกันอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องอยู่ด้วยกัน เพราะเวลา จะดัดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ท่านผู้ชาย ท่านผู้ชายนะครับ กระเป๋าเงินหรืออะไรต่างๆเนี่ยกระเป๋าเงินเนี่ยเอามาฝากโกตุ้ยไว้ได้นะครับ แต่ไอ้ตั๋วจำนำเอาไปฝากในหัว <laughs> ก็เอาของออกก่อนนะครับ ของเก็บก่อนเพราะว่ามันจะมีนอนคว่ำอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็นอนคว่ำนอนหงายนะครับ ควรเก็บไว้ บางทีเรานอนคว่ำเนี่ยมันบางทีมีของเนี่ยมันจะกดทับนะครับ หรืออาจจะบุบสลายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเข็มขัดถอดได้ก็ก็ก็เป็นการดีนะฮะ แล้วก็ <coughs> พี่เลี้ยงเราจะช่วยดูแลนะครับ การวางมือให้ถูกต้อง การใช้น้ำหนักให้ถูกต้องนะครับ พี่เลี้ยงมีใครจะเสริมอีกไหมครับ อ่านะครับ เพราะฉะนั้นในการนวดจัดกระดูกเนี่ย ผมอธิบายนิดนึง <coughs> นะครับ หลายท่านที่ ที่เดี๋ยวนี้ คนที่ยึดเป็นอาชีพ ไม่ว่าเขาไปเรียนนวดไทยนวดอะไรถึงเสร็จนะครับ เขาก็จะเอานวดถนอมนี่เข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะว่าใช้เวลาจริงๆเนี่ยไม่ถึง สิบห้า นาที ทุกอย่างโล่งหมดแล้ว นะครับ โล่งหมดแล้ว แต่ถ้าไป ไป ไปนวดแบบ นวดทั่วไปบางทีใช้เวลา สาม ชั่วโมงนะครับ ผมยก ยกตัวอย่าง <coughs> แล้วก็แก้อาการได้ดีนะครับ บางคนเนี่ยจะมานวดแบบฉันเอาสองชั่วโมง <coughs> หมอกล่าวว่าสองชั่วโมงเนี่ยไปนวดปากซอย แต่นวดจากกระดูกเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง สิบห้า นาที อาการนั้นหายนะครับ ค่าใช้จ่ายเท่ากันนะฮะ เพราะฉะนั้นการนวดจากกระดูกจะเห็นผลทันทีนะครับ อันแรกเนี่ย <coughs> นะครับ ใครอยากจะเป็นหุ่นก่อนเลย นะครับ
ตัวเล็กกับตัวเล็ก
อ่า
ฮะ
อ่า อ่า
พี่เลี้ยงกันใช่
ต้องพี่เลี้ยงก่อน พี่เลี้ยงตัวเล็ก อ่า อ่า
อ๋อต้องมีพักขมา
เอาใครดี อ่า เอา
เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวมีคนมาขายไม่เป็นไร
เอาแจ็คแจ็คขึ้นไปเป็น
ผมมีอยู่พักขมา
หุ่น
เฮ้ยเรามีพักขมานี่ไม่ได้เอามา
นะครับ เอาคนรูปหล่อขึ้นไปก่อนนะครับ อันนี้ใกล้ใกล้ถึงฝั่งแล้ว
นี่เขาสาธิตก่อน อาจารย์ก็สาธิตก่อน เอาเสื้อสีฟ้าไปเอาพี่เลี้ยง
อ่าทุกคนทุกคนเข้ามารวมกันนะครับ
พี่เลี้ยงขึ้นไปก่อน
อ่าเข้ามารวมกันดู
นั่งก็ได้นั่งนั่ง มานั่งนั่ง
นะครับนักเรียนนะฮะ
เดี๋ยวตึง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 
อ่า
นั่งได้เลยนะนั่งได้เลยอ่านั่งได้
จะนั่งนั่งก็ได้นะครับ นั่งนั่งอ่า นั่งเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ
อ่า บอกบอกการถ่ายรูปหน่อย
อ่า
อ่าอ่าเดี๋ยวปิดไว้นั่นกันนะ เลอะเลอะ อ่าขออันนี้เรื่องการถ่ายรูปหน่อยนะการถ่ายรูปเนี่ยบางทีอาตมาเป็นพระนะเวลานวดเนี่ยบางทีถ้าถ้าเป็นหุ่นเนี่ยอาตมาจะใช้หุ่นผู้ชายนะใช้หุ่นผู้ชายก็ท่านใช้หุ่นผู้ชายเนี่ยถ่ายได้อะไรได้แต่ถ้าเป็นบางทีไปถือไปจับผู้หญิงไปอะไรเนี่ยปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็อยากจะให้ อ่า เลี่ยงไม่ต้องถ่ายนะบางทีบางทีก็จะจับพวกเราด้วยตัดพวกเราด้วยนะบางทีบางทีมีคนนะบางทีเอาไปลงติ๊กตรงติ๊กตอบอะไรปุ๊บอ้าวอ้าวอันนี้เป็นพระหรือไม่ใช่พระเนี่ยมาจับผู้หญิงอ่ะมันขี้เกียจให้เขาไปทำอะไรนะ อ่าอะไรนะ อ่าทำมันเป็นอันนี้นะมันไม่ค่อยสะดวกนะ
เดี๋ยวหมอปลามา
ใช่เดี๋ยวหมอปลามาแล้วนะก็เอาว่าถ้าถ่ายผู้ชายเนี่ยให้เก็บภาพเก็บอะไรถ้าไปจับอะไรผู้หญิงก็พยายามหลบนะหลบภาพไปนะไม่ต้องถ่ายเลยนะ
อาจารย์ยืนยืนอยู่ที่สูง
ดีไหม อ่าโอเค อ่าต่อไปอันนี้ขอหุ่นนี่ศิษย์รุ่นพี่แล้วเนี่ยรุ่นที่แล้วเนี่ยมันนอนคว่ำนะ ไม่รู้ว่าจะเอาคนอื่นขึ้นเนี่ยจะเอาหมอนัดขึ้นก็หากระดูกไม่เจออีก เพราะว่าหมอนัดนี่ผอมไป หมอแจ็คก็ผอมมาหมอแจ็คก็ตัวลายเป็นตกโตเลยไม่ได้ข้างหลัง
อ่า
เอาขึ้นเลยขึ้นเลยนอนคว่ำนอนคว่ำยัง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 ใจเย็น
ถอดเสื้อเลย
หนาวนะหนาวไม่ต้องถอดเสื้อก็ได้ มานัดมาดูกล้องได้ไหม หรือเอาไว้ไว้ทางมุมนี้ก็ได้ทางหัวนะยกมา โอเค อืม เอ่ออย่าบังกันนะเนี่ยบางทีอันหนึ่งที่ที่บางทีเรื่องกล้องเนี่ยมันบังกันนะช่องเจ็ดก็มาแปดก็มาเก้าก็มาสิบก็มาอย่าบังจอกันนะบางทีเรา search ไปในเน็ตถ้า